บุญบั้งไฟบึงแกนะครับ อันนี้แห่บั้งไฟนะครับบึงแกจังหวัดยโสธรอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ต้องเงาะป่าด้วยนะครับ ไอ้เงาะไปหาปลามานะครับ หาใครนะ อันนี้รวมพลคนหมู่สองนะครับบ้านบึงแกนะครับ ต่อไปไปรถแห่ไหทองคำนะครับ อันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับห้าสิบเจ็ดคนเข้ามารับชมทางครับทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้ทีมงานไหทองคำนะครับ เออ อะไรนะ ไม่ได้ format เหรอ
ก็ก็ไม่เป็นในกล้องไงก็ได้ในกล้อง นี่คืออะไรกดได้ปะ แล้วกดไปถ่ายจะไปต่อวันมาใช่ป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาให้
format แล้วถ่ายตั้งแต่กลางวันเต็ม
เอาอันไหนเอาสิบหกหรือสามสองก็ได้นะครับ ตอนนั้นทีมงานไหทองคำนะครับน้องพีนะครับนี่ไลฟ์สดทางช่อง YouTube ไอไอ HDTV Channel เอ้า
อ้าวแลกกันถ่าย
เฮ้ย ถ่ายถ่ายฉันทำไม อันไหนก็ได้ น้องพีนะครับนี่น้องพีนะครับตอนนี้คนดูจะร้อย YouTube นะ น้องพีนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้องพีนะลุงพีนะครับ ขอบคุณนะครับหกสิบคนนะครับดูผ่านช่อง YouTube เก็บไว้เอางายไว้ format ได้เลย
อันนี้ format ได้เลยเหรอ
อ่า นะครับนี่นะครับนางรำเราสวยนะครับสวยไหมครับ อ่านะครับผ่าน YouTube นะครับ ดูจากสายตาหยาดเยิ้มนะครับยิ้มมีเสน่ห์นะครับ นะครับอันนี้คนแรกนะคนที่สองนะครับไอ้คนที่สองยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย เหนื่อยนะ สวยครับลูกสวย นะครับนี่นางรำนะครับ เดี๋ยวกำลังหาในห้าง อันนี้รถแห่นะครับรถแห่รุ่นโบราณนะครับ มีไอ้มดแดงมาด้วยนะครับ ตะกี้เท้ากำกระดำ นะครับไอ้ง้อป่าก็มาแล้วนี่มดแดงก็มานะครับ ไอ้มดแดงมดแดง วอสองวอสอง ทางรถแห่เป็นไงบ้างทางรถแห่ อันนี้ไอ้เงาะป่านะครับ พอดีไอ้เงาะรจนาให้มาก็เลยเป็นเท้ากำกาดำ <laughs> เจอกันอีกแล้ว นี่ไงรจนาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เรื่องยังกิน ผมไลฟ์ทาง YouTube ห้าสิบกว่าคนนะเดี๋ยว YouTube นะไม่ Facebook เออ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เอ๊นางรำสวยครับ เดี๋ยวอีกสักพักเจ้าง้อก็จะมาหารจนา
ไหนง้ออยู่ไหนล่ะง้อ
<laughs> โน่นไอ้ง้ออยู่โน่นกำลังหาปลาอยู่ เออ
โอ้ยสบายหน่อย
อันนี้ท่านนายอำเภอก็มานะครับ ท่านนายอำเภอนะครับไลฟ์สดทางทางช่อง YouTube นะครับอ่าไลฟ์สดอยู่นะครับ นายอำเภอมหาชนะชัยนะครับท่านสนุกมากนะครับ นางรำเรานะครับ รถแห่ไหทองคำเป็นไงบ้างครับรถแห่ โอเค เอากล้องไปใช่ไหม ไปที่รถแห่ด้วยไปที่รถแห่ กล้องอีกตัวล่ะ เอ็มอ่ะเอ็มอ่ะ
ฮะพี่เอ็มอยู่ข้างหน้านะดิ
ไปรถแห่อันหนึ่งไปไปที่รถแห่เอาของ
เอาใคร
ใครก็ได้ โอเคเดี๋ยวไปทางนู้นก็ได้ ไปรถแห่หน่อยดิไปรถแห่หน่อย ทีมกล้องผมนะครับเนี่ย คนดูทาง YouTube แปดสิบกว่าคน ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับทาง YouTube ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเป็นประเพณีของคนอีสานนะครับ ร่วมสืบสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ไปสุดท้ายไปพี่เอ็มไปรถหน่อย นะครับเดี๋ยวส่งทีมกล้องไปรถแห่นะครับ นะครับนี่การไล่ลำแบบสวยๆนะครับ